วันนี้เราอยู่กันที่ห้าง Target นะครับ หวังว่ารอบนี้เราจะได้รถดีๆเยอะ อ้าว ไม่ทันไรเลยเปิดหัวมา ก็ต้องรับคันนี้ไปนะครับ รถสีแดง Red Edition แต่มันไม่แดงนี่นะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็นรถชุดพิเศษนะครับ มีขายเฉพาะห้าง Target ในไทย แทบจะไม่มีขายเลยมั้ง ชื่อชุดว่า Red Edition นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะทำเป็นรถสีแดง แต่คันนี้มันไม่แดง มันแดงอยู่นิดเดียวนะครับ ตรงคำข้างรถเนี่ยนะครับ เอาแล้วเราจะเจอคันอื่นไหมชุดนี้มีทั้งหมด 12 คันนะครับ ในรังอีกรังหนึ่งเราเจอ นี่อีกหนึ่งคันนะครับ Red Edition เหมือนกันก็คือ McLaren Elfa นะครับ คันนี้แดงสะใจนะครับ แดงทั้งคันเลย ผมหมดหวังแล้วที่ว่าจะเจอครบ 12 คันนะเอาเก็บเท่าที่เจอแล้วกันนะครับสำหรับ Red Edition เพราะว่ามันหายากมากนะครับ มันมีขายเฉพาะ Target แต่ว่าพอลงวางขายปุ๊บคนก็แย่งกันไปหมดเลยแบบนี้ ส่วนตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเราซื้อรถครบ 20 คัน จะสามารถเอาไปแลก Nissan Hardbody ได้ 1 คันนะครับ ผมก็หารถแพ็คฟ้าแจ่มๆไปดูแล อาจจะได้ครบมา 20 คันนะครับ โอ้ ก็ได้เยอะอยู่นะ มาหลายคันเลยทีเดียวนะครับ คันนี้มีลุ้น Super Treasure Hunt ด้วยนะครับ Shelby GT 500 แต่อันนี้ไม่ใช่เนาะ ถึงแม้ว่าจะดูเงาเงาก็ตามนะครับ นึกว่าใช่อ่ะ มันเงาเนาะ แต่ว่าหยิบดูจริงๆก็ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ Nissan Maxima Drift Car คันนี้ก็รับมานะครับ Mitsubishi Pajero Evolution ก็รับมา แล้วก็มี Lamborghini Sian นะครับ สีส้ม แล้วก็ Dodge Charger Fast and Furious ที่เป็นรถการ์ตูนนะครับ อันนี้รับมาหมดเลย และนอกจากนั้นก็มีอื่นๆนะฮะ เจอ 1982 Toyota Supra ด้วยนะครับ คือจริงๆ 20 คันไม่ยากเนาะ แป๊บเดียวนะฮะ อาจจะ 40 ก็ได้เนาะ เอาไปแลก 2 คันนะครับ คลิปที่แล้วคันนี้ผมมาแป๊บหนึ่งนะครับ GMC Hummer ที่เป็นรถ RC หรือรถบังคับนะครับ วันนี้เรามีเทียบกันให้ดูนะครับ ระหว่างรถบังคับกับรถ Hot Wheels ธรรมดา ก็จะพบว่าคล้ายกันมากนะครับสำหรับ Hot Wheels RC คันนี้ แต่อย่างที่บอกไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่ แต่ไม่รู้ทำไมปีนี้เนี่ย Hot Wheels ถึงเน้น GMC Hummer มากนะครับ ออกมาหลายคัน เรามาซื้ออันนี้ดีกว่า Hot Wheels Racer Verse นะครับ จาก Disney ก็จะเป็น character จาก Disney นะครับทำเป็นตัวแบบ SD น่ารักแล้วก็เอามาขับรถ ออกมาหลายแบบเมื่อกี้เป็นชุดแบบ 4 คันนะครับ แพ็คเดี่ยวก็มีก็จะเป็น character Disney ก็มีทาง Star Wars Marvel ด้วยอันนี้ก็เป็น Darth Vader นะครับ แล้วก็ Star Wars อีกอันนึงก็เป็น Chewbacca นะ Marvel ก็มี Black Panther แล้วก็ Spider-Man นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมมองแล้วการตลาดคิดว่าน่าจะขายดีนะ มันน่ารักดีนะฮะ ก็คิดว่ารวมๆดีกว่า Character Car ที่ Hot Wheels ชอบออกมานะครับ Character Car ก็คือเอาตัวละครเนี่ยมาทำเป็นรถแบบนี้นะครับ Black Panther นี่คือ Character Car เนาะไม่มีตัวที่ขับรถ แต่ว่า Racerverse เนี่ยก็จะมี character ขับอยู่บนรถนะครับ ดูดีกว่า แล้วก็ราคาไปอยู่ที่ประมาณ 5 เหรียญ99 6 เหรียญนะครับ ในไทยก็อาจจะขายสัก400 กว่าบาทได้มั้ง อีกมุมนึงนะครับ ผมเจอลังเปิดอยู่ตรงนี้ อยากจะขอพนักงานเขาไปดู แล้วพนักงานก็อยู่แถวนั้นพอดีเขาบอกว่าดูได้เลยนะครับ ก็ลองไปรื้อดูปรากฏว่าไม่มี Treasure Hunt เนาะเป็นลังที่ถูกเปิดแล้ว ไม่รู้เปิดโดยใคร ไม่รู้เปิดโดยพนักงานหรือเปิดโดยคนอื่นนะครับ แต่ไม่มี Treasure Hunt ไม่มี Super Treasure Hunt นะครับ แล้วก็เปิดแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรนะครับ ไปดูอย่างอื่นดีกว่า รถอิตาลีนะครับ Spettacolare เลเล่โลเล่ถูกแล้วนะฮะเอางงชื่อนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าได้เก็บครบชุดแล้วอ่ะคราวนี้เนาะมีวางซะเยอะเลย ตรงนี้เป็นแบทแมนแล้วก็ Replica Entertainment นะครับ เป็น Hot Wheels Premium ที่ทำจากหนังการ์ตูนซีรีส์แบบนี้ แต่ไม่ได้แบทแมนมานะครับ ได้ 007 มามี Aston Martin DBS แล้วก็ Toyota 2000 GT Roadster นะครับ นี้มือน้องพนักงานนะครับ เขาจัดของอยู่ตรงนี้ แล้วก็ Hot Wheels 8 เพิ่งลง แพ็คหนึ่งมี 8 คัน แล้วก็มีแต่ดีๆ ทั้งนั้นนะครับ ดูในกล่องแต่ละกล่องเนี่ยเลือกยากมากเลยนะ มีคันโปรดของทุกคนด้วยก็คือ Roadster Bike นะครับ มาติดกับหลายแพ็คเลยทีเดียว คันนี้ลงรางดีนะครับ แล้วคันพิเศษก็จะเป็น Porsche 911 GT3 RS นะครับ สีเขียวตรงนี้เนาะมีเขียนว่า GT3 RS ด้วยนะฮะ ผมก็รับไปสัก2แพ็คนะครับสำหรับ Hot Wheels 8 นี่ แล้ว 5 ก็ดีอ่ะ Hot Wheels แพ็ค 5 คันก็ดีนะครับ นิสสันเราได้ไปแล้วเนาะแต่อาจจะรับไปอีกนะครับดูอันอื่นมีอะไรอีกนะครับ ตรงนี้มีชุด Car Meet นะ Car Meet รถก็พอไหวอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รับไป มีอันไหนอีก อ้าว เจอแล้วครับ Fast and Furious นะครับ กับนิสสัน น่าจะรับคู่นี้แหละเนาะ Fast and Furious รับแน่ๆนะครับ คันเด็ดคือ Toyota Supra นะครับ สีส้มเนาะแล้วก็มีคันอื่นๆนะครับที่ออกมาในหนังด้วย อ้าวแค่นี้ตะกร้าก็เต็มแล้วครับ โอ้โห รับหนักหน่วงนะฮะ อ่ะพักสายตาไปดูของอย่างอื่นบ้าง สำหรับแฟน Nintendo นะครับเขามีชุดแบบนี้มาขาย มันไม่ใช่เกมนะ แต่ว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์จากเกมนะฮะ ในกล่องเนี่ยจะเป็นของสุ่มนะฮะ เป็น vinyl figure เป็นสมุดจด เป็นตุ๊กตา เป็นผ้าห่ม แล้วก็เข็มกลัดนะครับ มีหลายแบบให้สะสมด้วย เนี่ย ออกมาหน้าตาจะประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นของที่มาจากเกมนะครับ แล้วก็ จาก Animal Crossing ก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นของที่มีลายเหมือนกับในเกมเนาะหรือเป็นโลโก้ของเกมนะครับ แฟนๆเกมน่าจะอยากได้กัน ส่วนกล่องนี้มองไกลๆเนี่ย โอ้ยดีใจลด 30% แต่วิ่งมาใกล้ๆ ปรากฏว่ารถหาย อีกแล้วนะฮะ ก็เลยเอามาลดราคานะครับ มารับอันนี้กันดีกว่าครับ เป็น Pink Slip จาก Jada นะครับ ในไทยก็เห็นวางขายอยู่เหมือนกันนะ ขายมาสักพักแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ อันนี้เพิ่งมาที่อเมริกา จริงๆทั้งชุดเนี่ยมันมีทั้งหมด 12 คัน แต่ว่าที่เจอวันนี้มีทั้งหมด 6 คัน เขาวางขายครึ่งชุด น่าจะมาแบบ 1 ลังมีอยู่ครึ่งชุดนะครับ มีไม่ครบ 12 คัน เพราะฉะนั้นยังไงดี ก็สวยหลายคันอยู่นะ สวยหลายคันอยู่นะครับ ก็ต้อง อย่าพึ่งฮะ อย่าพึ่งพูดว่ารับ จนกว่าจะเห็นอันนี้ เพราะว่ามีชุดแบบนี้ด้วย รถไซส์น่าจะ1:32 หรือ 1:43 นี่แหละ เป็น Pink Slip เหมือนกันนะครับ โอ้ อันนี้ก็สวยนะ แล้วก็รถแบบคนละสีอะแต่ว่าดูดีใช้ได้เลยนะครับ ก็เกิดคำถามแล้ว Pink Flip ใหญ่หรือเล็ก เอาคันใหญ่หรือคันเล็ก โอ้โห แต่คันใหญ่นี่ผมว่าที่วางไม่พอนะ ผมก็เลยรับคันเล็กมานะครับ ทั้งหมดนี่ก็ 6 คันเนาะ แบบละ 1 คันนะครับ เอามาตะกร้างอกแล้ว เมื่อกี้รถเข็นว่าเยอะแล้วนะครับ ตะกร้างอกเป็นตะกร้าที่ 2 โอ้ แล้ว Jada ไม่โดนนะครับ มาเจอ Hot Wheels 1:43 โอ้ รถใหญ่เหมือนกันแต่ว่า อันนี้ผมโชว์ไปแล้วคราวที่แล้วนะครับ ว่ามันใหญ่กว่ารถ1:14 แพ็คฟ้าธรรมดาเยอะมาก แต่มันไม่ได้เจอคันเดียวไงรอบนี้เจอแบบเยอะมากเลยนะครับ อันนี้1:43 เหมือนกัน แล้วก็เป็นคันเด็ดด้วย Lamborghini Countach นะครับ LPI 804 เนี่ยอันนี้เป็นเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 คือมันแพงนะ ที่นี่ขายอยู่ 25 เหรียญ ซื้อ 4 คันเนี่ยคือ 100 เหรียญแล้วไงเนาะ ก็นึกว่าจบแต่ไม่จบนะครับ ปรากฏว่ามีออกมาอีกเรื่อยๆ Jeep Wrangler 392 Rubicon นะครับ แล้วก็ Ford Mustang Mark 1 ทำสวยนะ ทำดี 1:43 เนี่ยเขาใส่รายละเอียดได้เยอะนะครับ แต่ว่าแพง แพงจริงเห็นแล้วแบบ โอ้โห ยังไงดีเนี่ย โอ้ คิดหนักนะครับ แต่ว่ารับดีกว่านะ 4 คัน 100 พอดีครับ โอ้โห จะปวดแต่ว่าจบ แล้วรอบนี้ก็เลยจัดหนักจัดเต็มมาเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ ในไทยใครเจอ1:43 แล้วบ้างมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าเขาขายกันคันละเท่าไหร่ครับ อยากรู้มากเลย สวัสดีครับ